คลิปนี้ผมจะมาทำโยรุขาวดำและก็รวมหมัดทั้งห้าหมัดกลายเป็นหมัด God Human ต้องมาล่าเจ้าอีกแล้วอ่ะก็มาดูไปพร้อมกันนะครับว่าผมทำได้หรือเปล่ากลับไปดูคลิปนี้เนี่ยฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กด sub เนี่ยฝากจิ้มปุ่ม sub หน่อยนะจะขอบคุณมากเลยโยสุดหล่อโยผม Atgiz ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโยรุฟาร์มเดอะซีรีส์อันนี้ก็เป็น อี พี หกแล้วนะครับโอ้โหโคตรคิดถึงโลกสามเลยทุกคนปกติเราอยู่โลกสองจนเวลตันอ่ะใครดู อี พี ก่อนรู้เลยนะครับว่าผมอยู่โลกสองจนเวลตันอ่ะซึ่งแม่งโคตรเวอร์การทำหมัด God Human เนี่ยเราต้องฟาร์ม mastery หมัด วี สอง ให้ครบสี่ร้อยนะคะแล้วก็ฟาร์มหมัดซุปสี่ร้อยใช่แค่นี้แหละแล้วก็หาวัตถุดิบนะครับแต่ว่าวัตถุดิบผมน่าจะครบแล้วล่ะครบแล้วนะครับผมไปดูมาแล้วทำไม่ยากนะครับแต่ฟาร์มเนี่ยนานโอเคผมมีครบหมดแล้วอุ้ย Dark Fragment สามสิบไปดูคลิปก่อนก็จะรู้ดีครับว่าผมทรมานแค่ไหนอย่างแรกเราจะต้องมาดูก่อนว่าเรามีหมัดอันนี้มันน่าจะเป็น วี หนึ่ง ว่ะทุกคนโอเคอันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับเอเล็กโตนี่ วี หนึ่ง ฝั่งนี้ วี หนึ่ง เหรอนี่ขาดำทันจิ วี สองฮะขาดำทันจิผมยังไม่ได้ฟาร์มเหรอผมยังไม่ได้ฟาร์มแย่แหละเอาเริ่มฟาร์มอะไรดีก่อนวะอ่าอันนี้ครบแล้วเอออย่างอย่างน้อยอันนี้ก็ครบแล้วกะว่าผมขาดขาดำกับหมัดมังกรแล้วก็อิเล็กโตซึ่งอิเล็กโตนี่ผมต้องไปเปลี่ยนที่เกาะเต่าปะอ่าอุ้ยอุ้ยสุ่มผลก่อนดีกว่าอ๋อผลเกลือนี่ไงคุยกับไอ้กระต่ายต่ายฟันเหยินปะอ๋อไม่เหยินด้วยไม่ยีปาก
What?
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปเกาะสุดท้ายก่อนนะครับเกาะเกาะที่ผมฟาร์มอยู่นะเฮ้ยแวะก่อนก็ได้อ๋อเราอยู่เกาะใหม่นี่หว่าทุกคนลืมไปนะครับว่า Blox Fruits อัปเดตเกาะใหม่เข้ามาแล้วผมก็ไม่ได้ไปฟาร์มเกาะใหม่ด้วยประเด็นอย่างว่าแหละเวลตันก่อนรับ quest quest สุดท้ายเออแป๊บเดียวนะครับเรามี mastery คูณสองอ๋อไม่ใช่นี่ฝั่งนู้นนี่นี่มันเวลน้อยเกาๆนะครับแบบนี้โอ้ยรู้สึกสบายมากกว่าการล่าเจ้าอีกเอ้ยแต่กูก็ต้องไปล่าเจ้านี่หว่าลืมไปพูดมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวทรมานอีกแน่ ทรมานทรมานยิงผมไม่ต้องรับ quest ก็ได้นะตีเฉยๆอ่ะเออรับ quest มันแค่ได้เงินนะครับเออลืมไปนี่หว่าเพราะว่ารับ quest นี่ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาอยู่นะคือเราวิ่งไปกดคลิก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 แล้วมันช้านะครับผมว่าผมไม่รับ quest แล้วผมฟาร์มแม่งเลยเพราะว่าเงินผมแบบผมไม่ต้องการเงินแล้ว
คุณว่าคุณมีพลังพิเศษอะไรนะ
ฉันรวยอะ
คือตอนนี้ผมมาฟาร์มอยู่เกาะบิ๊กมัมดีกว่านะครับคือผมต้องการฆ่าบอสไว้ทุกคนเพราะว่าบอสมันให้ mastery เยอะกว่ามากๆแต่การที่จะหาบอสเกิดนี่โคตรยากเลยเปลี่ยนเซิร์ฟมายังไม่เจอมันเกิดสักครั้งเลยนะบิ๊กมัมอ่ะมันมีคนมาล่าเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ทันพวกโปรด้วยโปรแม่งกลับมาระบาดอีกแล้วอ๋อเจอเซิร์ฟที่เกิดสักทีนะครับเกิดแล้วนี่ไงตัวนี้อ๋อ ยายแก่เรียกไอ้แก่แม่ต้องเรียกว่ายายแก่ผมยังไม่เคยตีสักครั้งเลยเนี่ยเนี่ยครั้งแรกที่ตีมันนี่ไงมีโปรมาแล้วเนี่ยเห็นปะคนดูทุกคนโปรโปรโปรเห็นปะโปรเต็มเลยผมบอกแล้วนะครับเราเราไม่ค่อยทันโปรนะพวกนี้แม่งชอบแย่งเรียบร้อยโอ้มาเด้งได้อยู่นะแต่รู้สึกว่าก็ได้ไม่เยอะนะครับแถมมัดเราเยอะด้วยอ่ะมาเจออีกแล้วรอบนี้ตีคนเดียวชิวๆนะครับ drop ไหนๆก็ drop ดาบให้ผมหน่อยเถอะอยากได้ดาบนะครับจะได้ไม่ต้องมาเก็บที่หลังนะใครอยากให้ผมทำคลิปเก็บดาบเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มานะครับหรือว่าอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับการเวลตันหรือว่ามีคลิปอะไรน่าสนใจก็คอมเมนต์มานะครับผมรออ่านอยู่ โอ้จะตายแล้วเนี่ยผมเนี่ยเอ้ยก็ตายเอ้ย drop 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 นี่ไงได้ดาบมานะครับเฮ้ยดอกดาบบิ๊กมัมอ่าเทนะครับดาบเล่มนี้เรายังไม่ทันได้มาเก็บนะครับมันก็ drop ซะแล้วโชคดีไปโอ้เจออีกตัวหนึ่งแล้วผมรู้สึกดีใจแบบเวลาเจอบอสโลกสามนะครับผมรู้สึกว่าบอสโลกสามเนี่ยแม่งเกิดยากมากนะคือเราแบบนานๆที่จะเจอเกิดนะครับแบบหรือว่าบังเอิญเจออย่างเงี้ยแม่งโดนโปรเก็บไปก่อนมันก็มีคนทำเหมือนเรานะครับเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็มาล่านะคือมันไม่เหมือนโลกหนึ่งโลกสองไงโอกาสเกิดมันแบบยังไม่ใช่โอกาสที่เวลาเกิดมันยังน้อยนะครับแต่โลกสามเนี่ยคือโอกาสเกิดโคตรนานบางตัวเป็นชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมก็ฟาร์ม mastery จะครบแล้วนะครับเหลือแค่มาร์เดียวเองอ่ะเอ้ยมาร์ครบสี่ร้อยแล้วคือผมวิ่งฟาร์มฝั่งนี้แล้วก็ไปฝั่งนู้นนะครับมันเร็วกว่านะเนี่ยว้าวฝั่งนี้จะเกิดก็ตีฝั่งนู้นครบพอดีมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรารีวิว skill ให้ดูนะครับ skill Z เนี่ยเป็นการชนขวดแล้วก็พุ่งนะ skill S เป็นการพุ่งแล้วก็จับศัตรูไปด้วยดู ส่วน skill C นี่อ่า ดูเองแม่งแบบ <laughs> คือผมอธิบายไม่ถูกอ่ะไปเราไปเปลี่ยนหมัดกันดีกว่ามานะครับมาเปลี่ยนหมัดกันดีกว่าผมจะได้เป็นขาดาซันจิแล้วกัน วี สอง นะนี่กลับไปล่าบิ๊กมัมดีไหมอืมบิ๊กมัมเหรอโอเคนะครับเออเดี๋ยวก่อนกลับไปเปลี่ยนเซิร์ฟหาบิ๊กมัมดีกว่านะ mastery มีหนึ่งอ่ะคือน้อยชิบหาย นี้เกิดพอดีนะครับเซิร์ฟนี้หมอใช้ขาดำตีครั้งแรกขาดำ วี สอง <laughs> ตีเบามากนะดูดิ ผมขอใช้ยูรุฟันก่อนนะครับค่อยเปลี่ยนเป็นขาดำนะยูรุเราฟันแรงกว่าเยอะเลย โอ้โหมาเด้งดูมาเด้ง ดูนะครับว่าบอสโลกสามเด้งเยอะแค่ไหนผมว่าเป็นร้อยโอ้เด้งทีร้อยห้าสิบเลยนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟล่าเรื่อยๆนะโอ้แม่งดีดมาโคตรไกลเราต้องออกมาตีข้างนอกนะครับจะได้ไม่โดนมันตีธรรมดานะอย่างน้อยก็โดน skill อย่างเดียวนะครับดูนะครับรอบที่สองเด้งเยอะแค่ไหนจากร้อยห้าสิบสามโอ้ร้อยแปดสิบแปดเยอะมากร้อยแปดสิบแปดนะครับมาดูนะครับว่าตัวที่สามจะเด้งเยอะแค่ไหนถ้าใครรวยหน่อยก็เสกเอานะครับนี่สองร้อยได้ skill ใหม่ด้วยไปอีกสักตัวนะครับผมได้ในการฟาร์มฮาคิสังเกตแบบประหยัดเวลาแล้วนะครับคือตอนนี้ผมกำลังล่าบอสบิ๊กมัมอยู่นะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ผมมีเคล็ดลับนะครับใช้เวลาให้คุ้มค่าคือการที่เราต้องเปิดฮาคิเว้ยคือปกติผมจะเปิดฮาคิก็มองไปข้างบนนะครับว่าบิ๊กมัมจะเกิดไหมแล้วก็กดเปลี่ยนเซิร์ฟแต่ผมจะทำงี้นะทุกคนนี่ไปให้มอนตีนะครับแล้วก็ฟาร์มฮาคิสังเกตไปด้วยเป็นไงถ้ามันไม่เกิดเราก็แค่ย้ายเซิร์ฟนะครับจนฮาคิสังเกตเราจะหมดนะโอ้เพิ่งตายไปเลยเมื่อกี้ ย้ายเหมือนเดิมนะครับฟาร์มฮาคิก่อนเราจะออกมันจะเตะเราหมดนะ เนี่ยหมดแล้วก็ย้ายถ้าให้ดีก็ซื้อฮาคิตั้งแต่เวลสองร้อยเออผมเพิ่งมาซื้อตอนเวลพันห้าก็อาจจะเก็บช้ากว่าคนอื่นนะครับใช้ดาบตีนะผมจะได้ใช้ดาบคือใช้ดาบมาแรงกว่าแล้วค่อยใช้เท้าตีที่หลังเอ้าก็ผมใช้ดาบตีผมลืมเปลี่ยน <laughs> โอ้ยลืมเปลี่ยนเป็นหมัดว่าแล้วทำไมมันเด้งน้อยจังมานะครับรอบนี้เราไม่มีพลาดแน่นอนถึงจะพลาดไปแล้วก็เถอะเมื่อกี้คุยเพลินไงไม่มีสมาธิคิดถึงแต่เธอจนไม่มีสมาธิ มานะครับ เปลี่ยนเป็นขาดำตีแล้ว มันรีเวลมาใหม่เหรอ มันกระโดดเตะอะหรือว่าเป็น วี สอง อยู่แล้วเอาเตะไม่โดน มองไม่เห็นหรอกแม่งมึนมากเลยตอนนี้ตัวใหญ่เกินฮะ เรียบร้อย โอ้ได้เยอะ เฮ้ยนี่นะครับ มีคนกำลังตีอยู่พอดีนะ เราจะได้ตีง่ายๆนะครับ ถ้ามีคนตีด้วย เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่เวลเดียวนะครับ เราก็จะ mastery ครบและฟาร์มนานอยู่นะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยคลิปนี้ เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอ่ะแบบง่ายๆเลยนะครับ skill V เนี่ยคือการเปิดขาไฟนะ แล้วเปิดอย่างเร็วอ่ะ skill Z คือการกระโดดเตะนะครับ ดูนะ ป้ง ผมโคตรชอบท่านี้เลยอุ้ยมันติด burn ด้วยนะครับเวลาเปิดขาไฟ ส่วน skill X นี่คือมันเป็นการเตะเครื่องอากาศออกไปนะครับ ดูโป้ง เห็นปะดีนะส่วน skill C เนี่ยคือการอ่าดูเอง หมุนหมุนนะเหมือนลูกข่างนะครับ โดนยากหน่อยนะ skill นี้ อุ้ย มีไฟด้วย แค่นี้แหละ หมัดกระจอกไปเปลี่ยนหมัดดีกว่า หมัดมันอยู่อ๋อไอ้กองดำก่อนละกัน อืม test ไม่ไหววะ ไม่ไหววะต้องแปลงร่างเป็นพระนะครับ ตียากเหลือเกิน กล่องดำอยู่นานมากนะ มันยังไม่เอาออกเลย ดีๆ ชอบ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเป็นพระมาผมว่า อืมพระกระโดดสูงมากสวัสดี ผมไม่แน่ใจว่าผมมีม้าเท่าไหร่อ่ะ เคยฟาร์มไป อุ้ยสี่ร้อยเยี่ยม เยี่ยม ทุกคน ม้าครบสี่ร้อยหมดทุกอาหมัดแล้ว ทีนี้แหละ ผมก็ไปที่นี่นะครับเกาะเต่า แล้วก็ไปรวมหมัดกันไปเดินทางก่อน มาถึงแล้วเกาะเต่า ถ้าเต่าขยับได้นี่คือโคตรปั่นนะครับ แบบไม่รู้ว่าเกาะอยู่ไหน แต่ก็คงแหลกน่าดูนะ เพราะว่ามันขยับอะสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ มาถึงแล้วก็รีตัวนะ เพราะว่ามันขึ้นแล้วว่าอยู่ในเกาะนี้ อาจจะไปเกิดในชั้นนี่ไง มาถึงก็สุ่มผลก่อนเลยแล้วกัน เอ้ย ผลกาก มา เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นหมวกจวดนะครับ หมวกเร็ว มันอยู่นี่ต้นไม้ยักษ์นะครับ เหมือนกับว่าจะใช้เงินประมาณสองล้านนะ แล้วก็อ่า ห้าพัน fragment ซึ่งผมมี fragment เยอะมาก แล้วก็ไม่เยอะหรอกแสนหนึ่งแต่มีเงินเนี่ยแปดล้าน คือโคตรเยอะ ใช่ไหม เรียบร้อยทุกคน ผมได้หมัด God Human แล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มมาร์ดีกว่า โอ้โห ในที่สุดผมก็ฟาร์ม mastery หมัด God Human ครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูดีกว่า skill Z เป็นการพุ่งเข้าไปต่อยศัตรูนะครับ ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ skill X เนี่ยเป็นการอ่าปล่อยคลื่นอากาศออกไปนะครับ ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทุบพื้นตุ่มแล้วโคตรไกลนะครับ ส่วน skill C คล้ายๆ skill Z เลยนะครับ พุ่งเข้าไปต่อยนะ กดค้างก็จะแรงมากขึ้นนะครับ มันคล้ายๆหมัด superhuman เลยอ่ะ อืม แค่แรงกว่า แล้วก็มีลูกเล่นเยอะกว่านะครับ เช่น skill X เนี่ยมันปล่อยไกลได้ เห็นปะแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปทำโยรุ วี สอง กันก่อน ค่อยทำขาวดำต่อ มานะครับ การทำโยรุ วี สอง เนี่ย เราต้องกลับมาที่โลกหนึ่งก่อนนะ เราจะไปที่เกาะกลางก่อนนะครับ ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ในบ้านหลังสีแดง อ่า โอเคนะครับ ใช่นะ เราก็ไปที่เกาะหิมะต่อ อืม หิมะอยู่ทางไหนวะ นู่นโหโคตรไกลเลย เราน่าจะวิ่งไปเร็วกว่านะครับ ไปถึงเผ่ากระต่ายกับบวกเร็วๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มองเห็นเกาะแล้ว เร็วอยู่นะ <coughs> แล้วก็มาหาบ้านหมานะครับ คุยกับน้องหมาหมา นี่ อันแรก น่าจะอันสอง แล้วก็ สองแล้วก็หนึ่งหนึ่งอ่ะโอเคผมรู้แล้วอันที่สองนะครับแล้วก็อันที่สองแล้วก็อันแรกแล้วก็อันแรกอ่าโอเคแล้วก็อืมอยู่ตรงไหนวะประตูนี่ไง เจ้าเจ้า อืมคุยกันเลยนะครับแล้วเราก็ไปที่เกาะท้องฟ้านะอ่ะ โอเคไปที่เกาะท้องฟ้าอ่าผมว่าน่าจะว้าไปใกล้กว่าไม่มีผลแสงมีผลแสงไหมวะกินผลแสงดีกว่านี่ไงผลแสงกินไปแล้วง่ายกว่าเยอะนะครับแม่งขี้เกียจวิ่งไหนก็ยังได้ใช้แล้ว อ่าถึงแล้วอุ้ยกล่องดำ โป้งอุ้ยพี่คูณสองสิบนาทีเข้ามาบ้านหลังนี้นะทุกคนนี่ทางประตูเข้ามาเลยแล้วก็มาคุยกับจดหมายรักปึ๊บปึ๊บเราก็ต้องไปที่เกาะมารินฟอร์ดนะครับไปเกาะมารินฟอร์ดกันมารินฟอร์ดอยู่ไหน <coughs> เรามาที่หลังเกาะมารินฟอร์ดนะมันจะมีทางเข้าอยู่อ่าใช่ไหมเนี่ยตรงไหนวะ เฮ้ยว่ามันเปลี่ยนแล้วไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอเคผมมาผิดมันจะอยู่ตรงนี้อ่านี่ไงเจอแล้วมันให้เราไปหาจดหมายรักอยู่ข้างในนะครับไปส่งจดหมายรักกัน อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่าแล้วก็คุยนะครับเรียบร้อยแล้วกลับไปที่เกาะกลางของเรานะวาร์ปกลับไปเลยถือว่าทำง่ายอยู่แต่ก็ต้องเปิดดูเพราะเอาทำไม่เป็นคือผมมีแล้วแต่ผม น้องๆเมนว่าทำไมพี่ไม่ทำโยรุ วี สอง <laughs> แล้วก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้เหมือนเดิมเรียบร้อยทุกคนดูดูดูก็มาคิเหมือนเดิมนะครับแต่ดูท่าฟันเป็นไงเป็นโคตรเท่ดูงี้ก็เปลี่ยนตั้งนานแล้วเนี่ยดูดูอุ้ยเท่จัดมันสไลด์ด้วยนะปกติมันไม่สไลด์เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดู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  ปังพี่ดูดูดูท่าฟันมัน ปกติมันไม่เคลื่อนที่นะอันนี้มันเคลื่อนให้เราแจ่มนะครับอันนี้ไปนะครับทำโยรุขาวดำมานะครับเจ้าทะเลตัวแรกของเราในคลิปนี้ต้องมาล่าเจ้าแต่นี่ผมไปทำโยรุมาอย่างเท่เออ โอ้มันแรงขึ้นเยอะเลยเนี่ย วี สอง เท่ด้วยขอได้ที่เสกเถอะขอได้คนเดียวก่อนตอนเนี้ยทุกคนมันมีโอกาสได้ไงแต่คนทำมันต้องได้หนึ่งอันอ่ะไม่ได้มีใครได้ปะเฮ้ยเกิดติดต่อกันเลยเกินต้องมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ยจะเกิดอ่ะเกิดอ่ะจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงคลิปก่อนตีเจ้าไปสองร้อยตัวแล้ว ไม่ได้วะ ตัวที่สามนะครับเจ้าทะเลไม่ได้วะ ตัวที่สี่ เฮ้ยได้ได้ได้เร็วเออผมได้แล้วทุกคนมีใครได้ปะเออเหลือแค่คนเดียวเนี่ยหนึ่งในกี่คนนะกี่คนเออหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยห้าคนนี้ใครได้ก็ได้คนหนึ่งเดี๋ยวพี่จะไปทำโยรุขาวดำได้มาแล้วนะครับบ้องข้าวหลามของเรา มีใครได้ไหมจริงเหรอไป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 เสกมีคนได้นะครับทุกคนไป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 เสกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รออยู่เกาะซอมบี้ไปเสกไปเสกพี่รออยู่เกาะซอมบี้ตอนตอนนี้ก็มีคนได้อ่าที่เสกอีกอันนึงนะครับผมรอเขาเสกก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยกดปุ่มอ่ามันจะเป็นปุ่มตรงไหนวะ เอาจะเกิดอีกแล้วเหรออ่าตีก่อนตีก่อนถ้าเกิดอีกแล้วตอนตอนเสกตัวดำอย่าเพิ่งตีนะเดี๋ยวรอรอรอพี่นี่ก่อน คือตอนนี้ผมได้ทำเผ่าทุกเผ่าครบหมดแล้วนะครับเหลือแค่รอน้องเขาไปเสกตรงนู้นแล้วผมก็จะทำการ กดปุ่มแถวๆนี้ละมั้งผมจำไม่ได้เออใช่แหละ อ๋ออ๋อนี่ไงทุกคนนี่ไงประตูผมเจอแล้วนี่ประตูตรงนี้เจมเห็นปะอ้าวกดไม่ได้พึ่งเอ้ยกดได้แล้ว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 เข้าได้ไม่ได้ เรียบร้อยทุกคนผมได้โยรุขาวดำแล้วครับ เป็นไง
แค่นี้เองเหรอ
เย็ดโคตรเฟี้ยว นี่ <laughs> ก็จากคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย แค่นี้แหละ
เอา
<laughs>